สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับจะเจอกันอีกเช่นเคย ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันเนาะก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเนาะอ่า ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงที วันนี้ก็มานำเสนอนะครับ สูตร เด่นล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเดิน สิบห้างวดสิบหกงวดนี้เนาะ ตามคำขอสมาชิกขอมาสูตรเด่นล่างได้ห้ากับหก งวดก่อนนู้นนะครับแอปก็ลืมไปแล้วเนาะ อ่าตามกันต่อสูตรงวดที่แล้วเขาได้ หกกับเจ็ดนะครับอ่าหกกับเจ็ด ก็มาเลขหกงวดนี้จะได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ จริงๆสูตรสองตัวแอดไม่ค่อยอยากจะลงนะครับเพราะว่า มันก็ถึงแม้ มันจะเดิน สิบห้าสิบหกงวดก็โอกาสพลาดมันมันมันเยอะกว่าเพราะว่าตัวเลขมันน้อยนะแต่ขอมาก็จัดให้นะครับจริงๆแอดว่าจะไม่ลงนะ อ่ะก็เผื่อว่าตัวเลขเข้ามาก็แล้วกันเนาะอ่ะ วันนี้ใช้สามสูตรนะเด่นล่างสามสูตรจับชุดคู่ดูว่าจะมาไหม เดิน ระยะสั้นนะครับสิบห้า สิบหกงวดนะครับก็ถือว่ากำลังเดินนะครับ สูตรแรก ตามขีดเลยนะครับตามขีดเลย บวกแปดคงที่งวดนี้ได้ห้ากับหกนะห้ากับหก อ่าทีนี้ก็ สูตรต่อมา บวกสามคงที่ได้ศูนย์บวกไปหกก็เป็นหกอ่าศูนย์ หก นะครับตามขีดเลยอ่า ไม่ได้ใช้บรรทัดขีดงอเลย <laughs> โค้งไปเลยเนาะ <laughs> อ่ะด้วยความเร่งรีบสูตรที่สามก็ได้ห้ากับเก้านะครับอ่า สูตรนี้เดินพอๆกันนะครับสูตรเดินพอๆกันนะ อ่า สามสูตรจะเห็นได้ว่าเขาชนที่ห้า หักกับห้ากับหกชนห้ากับหก จับชุดได้สามชุดนะจับชุดได้ ห้าศูนย์ อ่าแล้วก็ห้าหก แล้วก็หกเก้านะครับ อ่า จะมาให้เห็นไหมจับคู่กัน อ่าบางทีก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร จับง่ายๆ จะมาหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามกันเนาะ ก็จับชุดไว้ตรงนี้แหละอ่า สูตรถือว่าเป็นสูตรทดลองแล้วกันเนาะ อ่าสูตรทดลอง ระยะสั้นๆ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า หกเก้าเก้าหกดูซิตัวเลขจะมาไหมมันก็ไม่ตรงกับที่เราวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้เนาะตัวเลขเพียงแต่ว่า ก็ต้องทดลองดู ทีนี้ ตัว แต้มเลขดับนะครับที่แอดลงให้งวดที่แล้วเนี่ย ก็ดับอยู่หมดนะ งวดที่แล้วดับแต้มเก้าก็ไม่มีเลยนะครับสำหรับแต้มเก้าเพราะออกหกสอง อ่า หกสองมีแต่สองเจ็ดมันก็อ่าก็ถือว่าแต้ม ดับคู่ดับคู่ดับล่างอยู่ดับอยู่ แต้มศูนย์ แต้มเจ็ดงวดที่แล้ว ก็สองร้อยกว่างวดนะสองร้อยยี่สิบกว่างวด งวดนี้ก็เป็นสองร้อยยี่สิบห้านะงวดนะ สูตรนี้ก็เป็นสองร้อยยี่สิบสี่ ถือว่าดับยาวมาก คือแต้มแต้มสองตัวล่างนะครับ จับคู่ดูศูนย์ก็ เนี่ย งวดที่แล้วไม่มีเลยนะหกสองสองหกไม่มีเลยนะ ดับอยู่หมดทุกคู่อ่าถือว่าดับอยู่ทีนี้งวดนี้ก็คำนวณได้ สูตรนี้ได้ ตัวเดิมนะแต้มเจ็ดเหมือนเดิม สูตรนี้งวดที่แล้วได้ศูนย์งวดนี้ได้เก้า งวดนี้ได้เก้างวดที่แล้วงวดนี้ได้หกเพราะฉะนั้นก็เพิ่มมาแค่ แต้มหก ส่วนแต้มเจ็ดกับแต้มเก้าก็เป็นตัวเดียวตัวเดิมนะครับเป็นตัวเดิม ทีนี้แอดก็มาวางไว้ตรงนี้ที่จับคู่ให้ดูง่ายๆก็คือ อ่างวดที่แล้วเราทำตัวกลับด้วยนะศูนย์หกหกศูนย์มันก็ดูเหมือนเยอะนะทีนี้ก็เอาแค่คู่คู่ของเขานะครับ อ่าหกศูนย์ก็คิดในใจว่าเป็นศูนย์หกก็เป็นคู่เขาก็เลยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นก็หกศูนย์ศูนย์หก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองสี่สี่สอง สามสาม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดแปด อ่าถ้าเป็นแต้มเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้าสองสองห้า สามสี่สี่สาม แปดเก้าเก้าแปด แต้มเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดสองสองเจ็ด สามหกหกสาม สี่ห้าห้าสี่ ในชุดเนี้ย มาเทียบกับตัวที่เราจับไว้เนี่ยไม่มีเลยนะตัวตัว ตัวคู่ดับอ่ะไม่มีเลยก็ถือว่าผ่านก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งสาม ทั้งสามตัว นะ อ่า อันนี้ก็คือ บอกกล่าวกันในเรื่องของ อ่าสูตรเด่นล่าง ระยะสั้นๆแล้วก็จับเอานำ แต้มดับสองตัวล่างมาคู่ดับ มาก็ถือว่ายังผ่านทีนี้มาดู ไฮไลท์แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรสิบ ล่างสามสูตรแล้วก็ หน่วยล่างสามสูตรนะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน แต่ว่า ก็นำเสนอให้เพราะว่า สูตรระยะยาวเรานะครับมันมันจะไม่เหมือนกับสูตรทดลอง ทดลองใช้เนาะ สูตรระยะยาวก็ หลักสิบสามสูตรนะ ยี่สิบแปดงวดสูตรนี้เดินยาวเลยสี่สิบงวดนะครับ ตัวเลขห้าตัว น่าสนใจก็คือเขาชนแค่สามกับศูนย์ สามกับศูนย์ นะสามกับศูนย์ ถ้าดูในหลักสิบเนี่ย เมื่อสักครู่ถ้าเราวิเคราะห์กับสูตรนั้นถ้าสูตรพลาดสูตรใดสูตรหนึ่งสมมติว่าสูตร อันนี้ก็จะมีเก้าเห็นไหม อ่าถ้าจับมีคู่นี้ก็เป็นหกเก้าเก้าหกเมื่อสักครู่นี้เราก็เน้นไปเก้าหกได้นะนี่ถ้าสูตรพลาดไปสูตรหนึ่งก็เหลือสองสูตรก็เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเก้า อ่า ในหลักหน่วยมี มีหมดนะครับมีห้ามีหกหมดเพียงแต่ว่าถ้าตัวชนจริงๆเขาจะเป็นเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ เนาะหลักหน่วย อ่าหลักหน่วยล่าง เลขเจ็ดกับเลขศูนย์สามสูตรเดินยาวๆสี่สิบงวด ตัวเลขก็หกตัวนะ แต่ถ้าสองสูตรล่ะ อ่า สองสูตรก็มีมีเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราจับไว้มีห้ากับหกใช่ไหม มีห้ากับหกมีห้ากับหก ถ้า เป็นศูนย์ห้า ก็ได้นะก็ได้นะ เมื่อสักครู่จับไว้มีมีศูนย์ห้าอยู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์อ่าหลักสิบ ชนที่ศูนย์ใช่ไหมล่ะ อ่าแต่ว่าหลักหน่วยอาจจะพลาดไปสูตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นศูนย์ห้าได้นะครับศูนย์ห้าได้ อ่าให้วิเคราะห์เอา เพราะบางที สูตรยาวๆก็พลาดได้เหมือนกันถ้าเราจะใช้นะพยายามที่จะใช้ก็ต้องมาดูว่า เอ่อศูนย์ห้าได้ศูนย์หก ศูนย์หกเอ่อ ในที่เราจับไม่มีนะก็จะมี อ่าเก้าหกเออเนี่ยเก้าหกจับได้ เพราะฉะนั้น ก็ศูนย์ห้ากับ เก้าหกก็น่าสนใจ แต่ทีนี้มาว่าของสูตร เทียบชนสิบหน่วยล่างเราเนี่ย สิบหน่วยล่างถ้าจับคู่ได้จริงๆหลักสิบชนศูนย์กับสามหลักหน่วยชนศูนย์กับเจ็ด ก็จับได้แค่สี่คู่เท่านั้นเองถ้าสูตรไม่พลาดอันนี้กรณีนะ กรณีสูตรไม่พลาด ศูนย์ศูนย์กับศูนย์เจ็ดไม่น่าจะ ไม่น่าไม่น่าจะมาให้เห็นเนาะแต่ว่าก็เป็นไปได้หมด สามศูนย์ก็ออก บนไปแล้วจะลงล่างไหม ตัวเน้นก็คือสามเจ็ดสวยมาก เดี๋ยวทีนี้ก็ ถ้ามาดูคู่ดับเมื่อสักครู่เนี้ย ชุดไหนชุดไหนดับชุดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ใช่ไหม อ่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่ในคู่ดับเพราะฉะนั้น ก็ตัดได้หนึ่งตัวก็เหลืออยู่แค่ สามชุดนี้ ศูนย์ศูนย์ก็ ค่อนข้างจะ ไม่น่ามานะ แต่ว่าก็ ทำตามสูตรอะ ถ้าสูตร คือไม่ชอบอะแต่ว่าก็ต้องทำให้ดูนะครับอ่าสามศูนย์กับสามเจ็ดเนี่ยน่าสนใจ บางทีออกบนมาออกล่างอยู่สลับอยู่อย่างนี้เนาะ พักหลังเนี่ย อ่ะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้บอกกล่าวกันใคร ชอบยังไงก็พิจารณาเอานะครับอันนี้ ก็มา confirm สำหรับ สองตัวล่างนะครับแล้วก็มีสูตรทดลองให้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนำไปใช้งานขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ